สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการสู้บอส Maguu Kenki นะครับ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นบอสซามูไรหรือจะเป็นบอสหุ่นเชิดก็ได้ โดยที่บอสตัวนี้เราต้องเล่นเนื้อเรื่องของกิจกรรมให้จบบทที่ 3 ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถสู้ได้แล้วก็ของที่ drop จากบอสเนี่ยก็เป็นของที่เอาไว้เลื่อนขั้นตัวของคาซึฮะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูท่าของบอสแต่ละท่ากันก่อน สำหรับในร่างแรกนะครับท่าชาร์จฟันของบอสจะเป็นการฟันรอบตัวบอสระยะไม่ได้กว้างมาก ซึ่งคุณสามารถที่จะหลบ โดยการ dash ให้ห่างจากบอส หรือคุณจะรอจังหวะที่บอสมันฟันแล้วกด dash เพื่ออาศัย iframe iframe ก็คือจังหวะอมตะตอนที่เรากด dash นะครับ ก็เลือกหลบได้ 2 วิธี ท่าต่อมาคือท่าปล่อยหน้ากากนะครับ ท่านี้หลบไม่ยากเลย เราเห็นหน้ากากไปในทิศไหนเราก็ dash ออกข้างๆ ก็หลบได้แล้ว ถัดมาก็เป็นท่าเรียกหน้ากากเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการเรียกเล็งที่ตัวละครนะครับ ซึ่งพอเราเห็นจังหวะที่หน้ากากมันโผล่มาเนี่ย เราก็กด dash หลบได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็มีท่าฟัน 3 ครั้งนะครับ ซึ่ง รูปแบบการฟันเนี่ยมันจะมีประมาณ2 pattern แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น pattern ไหนก็ตามเนี่ย พอคุณเห็นบอสมันง้างจะฟัน คุณกะจังหวะนิดหน่อยแล้วคุณก็ dash ออกข้างตัวของบอส คุณก็จะหลบได้ไม่ยาก ตอนนี้พอบอสเลือดลดลงไปประมาณ 25% นะครับ มันจะใช้ท่า เพื่อเปลี่ยนเข้าสู่เฟสที่ 2 พอคุณเห็นบอสมันถือดาบ 2 ข้างแล้วก็ดาบ หันลงเนี่ย ให้คุณรีบ dash หนีห่างจากบอสเลย เพราะว่าท่ามันกว้างมาก หรือถ้าคุณมีไม้ตายเนี่ย คุณก็กะจังหวะกดไม้ตายเป็นอมตะเพื่อหลบก็ได้เช่นกัน สำหรับท่าชาร์จฟันในเฟสที่ 2 มันจะแบ่งเป็น 2 จังหวะ ในจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นตัวหลักของบอสที่ฟันในระยะใกล้ๆ คุณอาจจะ dash หลบออกมาข้างนอก หรือคุณจะ dash iframe ก็ได้เช่นกัน แต่ว่ามันจะมีครั้งที่ 2 ตามมา ซึ่งมันจะเป็นการฟันของร่างวิญญาณซึ่งกว้างมากนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตัวบอสเนี่ยมันจะฟันไม่โดนนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหลบจังหวะแรกเข้าไปชิดบอสได้ คุณก็ไม่ต้องกลัว damage ของครั้งที่ 2 แต่ถ้าคุณ dash หนีออกจากบอสเนี่ย คุณต้อง dash ให้ห่างมากๆนะครับ เพราะครั้งที่ 2 มันกว้างมาก บอสจะมีท่าทิ่มดาบที่คล้ายๆกับตอนบอสเปลี่ยนเฟสนะครับ ซึ่งในจังหวะเฟส 2 นี้คุณจะใช้ iframe หรือจะ dash ให้ห่างจากบอสก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีท่า dash 2 จังหวะของบอสนะครับ ซึ่งท่า dash 2 ท่านี้บอสจะใช้ติดต่อกันตลอด ในจังหวะ dash ครั้งแรกก็คือบอสจะ dash ไปที่ขอบสนาม แล้วก็ทิ้งร่างวิญญาณไว้ที่กลางสนาม ซึ่งร่างวิญญาณเนี่ยมันจะฟันกว้างมาก วิธีหลบผมแนะนำให้คุณวิ่งไปหาบอสตัวร่างจริงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเข้าใกล้มากให้เว้นระยะห่างนิดนึง พอบอส ฟันแล้วเนี่ยคุณก็เข้าโจมตีบอส จากนั้นบอสจะใช้ท่า dash อีกท่าหนึ่งต่อตลอดเลย ก็คือร่างหลักเนี่ยจะ dash กลับไปที่ตรงกลาง แล้วก็ทิ้งวิญญาณไว้ตรงขอบนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้คุณวิ่งทะลุตัวร่างวิญญาณไป เพราะว่าร่างวิญญาณเนี่ยมันจะเล็งฟันในตำแหน่งที่ คุณอยู่ตอนแรกนะครับ ถ้าคุณ dash ทะลุผ่านวิญญาณไปเนี่ยคุณไม่โดน damage แน่นอน จากนั้นคุณก็ dash หลบตรงวงกลมตรงขอบสนามต่อนะครับ หลบการฟันของตัวหลักอีกประมาณ 3-4 ครั้ง ซึ่งหลบไม่ยากถ้าเราอยู่ตรงขอบนะฮะ สำหรับท่าของบอสที่ผมเจอหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการสู้สำหรับคนที่ยังติดปัญหากับบอสตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวที่เหลือก็เป็น gameplay ที่ผมสู้แบบ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย PowerPay นะครับ ยังไงถ้าอยากจะเติมเกมนี้ถูกๆ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund แน่นอน ก็แนะนำร้านนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านทาง LINE หรือ Facebook ของร้านได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ
はじけろ。へへ。よいしょ。よい。ほい。やい。よい。へい。はあ。はっ。うにゃ。へい。ほい。火力全開。よい。やっ。だっただ。へへ。よい。やい。へい。やっ。はっ。ボンボン爆弾。へい。よいしょ。はっ。よい。へい。だっただ。やっ。はあ。
ボンボン爆弾。はっやっ、全部ドカーン。うにゃやいほう。爆弾持ちすぎたのかな。